โอเค แม่เดี๋ยวหนูส่องต้อกระจกให้นะคะแม่มองนู่นเลยนะคะ แม่ตามัวไหม ตาซ้ายใช่ไหมที่แม่เป็นอะต้อกระจกนะ มองตรงนู้นก่อน ต้อกระจกแต่ไม่เยอะมาก
อ้อมก่อนก็ได้
ข้างไหนพอ
ก็ได้
เจ้าหน้าที่อสม
ไม่คุณยายนั่งนั่งก่อนยังไม่ถึงคิว
อันนี้คือต้อเนื้อ แต่ที่มันมัวเนี่ยมันต้อกระจกผ่าอะไรอ่ะคุณแม่ขา
จอประสาทตา
อ๋อเป็นจอตาเหรออ๋อโอเคจอตานะแม่นะ ค่ะจอตานี่หมอนัดที่ไหนคะโรงพยาบาลไหน จอตาโรงพยาบาลพุทธนะคะ พุทธชินราชเนาะโอเค ได้เลยจ้ะอ่ะขยับตัวได้เลย ก็มีต้อกระจกอยู่แล้วหมอเขาว่าไงอะคะหมอยังไม่ทำอะไรใช่ไหม
อ่านเรื่องของขา
แล้วนัดอีกไหมคะ ไม่มีเนาะโอเคได้ค่ะแม่มองหน้าหนู แม่มีต้อเนื้อสองข้างเลยแม่รู้จักต้อเนื้อไหม หมอนัดไหมหรือว่ายังไงคะ ไม่นัดเนาะ ต้อเนื้อ มันยังไม่เข้ากลางตาดำถ้ามันเข้ากลางตาดำเมื่อไหร่เมื่อนั้นหมอถึงจะลอกแต่ของแม่เป็นทั้งตาขวาและตาซ้ายมันเกิดจากการโดนแดดโดนลมโดนฝุ่นถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เคืองตาเจ็บตาน้ำตาไหลจริงไหมคะ
แต่น้ำตาไหลเนี่ยบ่มี
เหรอ
จ้ะ
โดนแดดโดนลมไหมคะ
โดนแดดโดนลมนี่มันสิรู้สึก
รู้สึกรู้สึกอะไรคะ
มันมันมีน้ำตาค่ะถ้าโดนลมจะต้องฉันได้ใส่แว่นตาค่ะ
เออโอเคก็คือเป็นต้อเนื้อยังไม่ต้องลอกยังไม่ถึงมัวมากนะคะอ่ะแม่มองหน้าหนูจ้า โอเคดีมากเยี่ยม ไม่มีต้อกระจกเลยสุดยอด อ่ะมองหน้าจ้ะ อันนี้จะตรวจให้สามโรคจะเอาไปสักโรคไหม เอาหรือไม่เอา <laughs> พอแล้วโอเคค่ะ